โอเคครับเตอร์ครับเอ่อตอนนี้สภาพร่างกายเป็นไงบ้างครับผม
ก็ ก็เต็มร้อยครับ เพราะว่าเราซ้อมมาตลอดครับ ไม่ ไม่ ไม่ได้หยุดไป แล้วก็ตั้งแต่ปิดลีกมาก็ต่อเนื่องเลยครับ ในการที่เดินทางมาแข่งรายการนี้ครับ
ครับการฝึกซ้อมโค้ชมาโน่ได้เน้นอะไรเป็นพิเศษไหมครับก่อนที่จะพบกับเจ้าภาพ
ก็ ที่ผ่านมาก็เรา เรามี target เรามีเป้าหมายของเราอยู่แล้ว ก็คือแน่นอนก็คือเจอใครเราก็เป้าหมายของเราก็คือชนะทุก ทุกแมตช์ไม่ว่าใครจะลงไปเล่นครับ แล้วก็แมตช์เอ่อพรุ่งนี้ที่จะเจอสิงคโปร์ก็แน่นอนครับ ก็คือเป้าหมายก็คือเราต้องได้รับชัยชนะครับ
ครับผมอ่าพูดถึงเพื่อนร่วมทีมในแดนกลางครับมีค่อนข้างมีผู้เล่นที่มีคุณภาพตรงนี้เรามองว่าไงบ้างครับ
ก็ ก็ส่วนตัวแล้วก็ผมอย่าง อย่างที่ทุกคนรู้กันก็ที่การที่ได้มาที่นี่ทุกคนนะครับ ก็ค่อนข้างมีคุณภาพแน่นอนอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องหรือรุ่นเดียวกันกับผมก็ตาม ซึ่งทุกคนถ้าใครได้ลงไปก็มีคุณภาพอยู่แล้วครับ แล้วก็ส่วนตัวของผมก็ได้มาเรียนรู้จาก เอ่อ พี่ๆทั้ง ทั้งเรื่องทักษะต่างๆ อะไรที่เรายังขาด ขาดไปหรือว่าที่เรามีก็ได้คุยแบ่งปันกันอะไรเงี้ยครับ
ครับพรุ่งนี้ถ้ามีโอกาสได้ลงสนามตั้งเป้าไว้ไงครับ
ก็ถ้า ถ้าได้รับโอกาสในการลงสนามก็ตั้งเป้าไว้อย่างที่ทุกคนเป้าหมายไว้ก็คือของทีมก็คือได้รับชัยชนะ แล้วก็ตัวเองก็ เอ่อ จะแสดงให้เต็มที่ เพราะว่า เอ่อ อาจจะเป็นแมตช์แรกของทีมชาติด้วยที่ได้ลงเล่นนะครับ
ครับฝากถึงแฟนบอลหน่อยครับหรือผู้เชิญชวน
ครับ ก็ขอบคุณแฟนบอลทุกคนนะครับ ไม่ว่าจะเชียร์อยู่ทางประเทศไทย หรือว่าได้เดินทางมาเชียร์ที่สนามที่สิงคโปร์นะครับ ก็ขอบคุณนะครับ แล้วก็ขอให้ทุกคนเป็นกำลังใจ ไม่ว่าใครจะได้ลงไปก็จะทำหน้าที่ให้ดีที่สุด แล้วก็หวังว่าพรุ่งนี้เราจะทำเต็มที่ แล้วก็ได้รับชัยชนะครับผม